สวัสดีค่ะ มีหลายคนถามมาทำไมดื่มกาแฟดีแคฟไม่ใส่น้ำตาล ไม่ช่วยเรื่องขับถ่ายเหมือนกับกาแฟทั่วไป จริงๆกาแฟดีแคฟยังมีสารกระตุ้นเบาๆ เช่นกรดคลอโรจีนิก โพลีฟีนอลที่ส่งผลในการกระตุ้นพลังงานให้กับสมองและตัวลำไส้ แต่ว่าไม่มีคาเฟอีนที่มีฤทธิ์ที่มากพอ ทีนี้เวลาที่เราดื่มกาแฟดีแคฟในช่วงท้องว่าง สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องขับถ่าย อันแรกก็คือการขาดน้ำค่ะ ที่มีโอกาสเกิดได้ง่าย อันที่2คือการเคลื่อนไหวที่มียังไม่มากพอ และอันที่3คือลักษณะของตัวสารในกาแฟเอง เวลาท้องว่างเนี่ยไม่มากพอที่จะกระตุ้นลำไส้ค่ะ ให้มีการสร้างน้ำดีที่เป็นเรียกว่าน้ำหนายาระบายนะคะ ช่วยการขับถ่าย เพราะวิธีแก้ไขที่ดีนะคะ 1ก็คือถ้าอยากดื่มตอนท้องว่างก็ควรจะดื่มน้ำ 1-2 แก้วก่อนดื่มกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟเสร็จก็ดื่มต่อ ดื่มน้ำตามอีก 1-2 แก้ว แล้วก็เว้นช่วงห่างจากช่วงการตื่นนอนสัก 1-2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็อันที่2เนี่ย อันนี้เป็นอันที่แนะนำเลยคือมีการออกแรงเคลื่อนไหวเบาๆนะคะ ก่อนที่เราจะดื่มกาแฟค่ะ อันที่3ก็คือตัวลี่เองเนี่ย ลี่จะไม่ดื่มกาแฟตอนท้องว่างค่ะ แต่จะดื่มหลังอาหารทันที แต่อยู่ในรูปของส่วนผสมค่ะ ที่อยู่ในโปรตีนผง เช่นตัวนี้ก็จะเป็นโปรตีนผงดาวอินคา ที่มีถั่วขาว มีกาแฟดีแคฟค่ะ เห็ดหลินจือ แล้วก็ใยอาหารละลายน้ำอินูลินและ MCT oil หรือว่าอีกสูตรอันนี้ก็จะเป็นโปรตีนดาวอินคา ที่มีกาแฟดีแคฟ แล้วก็มีใยอาหารคือโอ๊ตไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็ถ้าจะดื่มเป็นตัวกาแฟที่เป็นกาแฟดีแคฟ ก็จะเลือกที่เป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็มักจะทานร่วมกันกับชาเบิร์นค่ะ ที่ในนี้ก็จะมีทั้งชาดำ มีตัว MCT oil อินูลิน ร่วมกับตัว สารสกัดจากส้มแขก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะที่จะช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ ลองทำกันดูค่ะ อันแรกสรุปก็คือให้ดื่มน้ำนะคะ ทั้งก่อนแล้วก็หลังการดื่มกาแฟถ้าอยากทานตอนท้องว่าง อันที่2ก็เคลื่อนไหวให้มากขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็คือดื่มในรูปของโปรตีน แล้วก็อยู่ในมื้ออาหารค่ะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ